จากกรณีเวลานี้กำลังเป็นกระแสพูดถึงและเริ่มเป็นที่นิยมในเมืองไทยสำหรับรถยนต์ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าหรือเรียกสั้นๆว่า EV ในภาวะน้ำมันแพงแบบนี้และทางภาครัฐมีมาตรการลดภาษีทำให้ราคาไม่สูงมากจนหลายคนได้ตัดสินใจซื้อมาใช้กันเป็นจำนวนมากโดยได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้แชร์ประสบการณ์การใช้รถไฟฟ้าระบุว่านอกจากค่าใช้จ่ายในการเดินทางจะแค่ 40 สตางค์ต่อกิโลเมตรแล้วค่าบำรุงรักษายังต่ำด้วยนะ 70,000 กิโลเมตรไม่ถึง 500 บาท ในภาพจะเป็นใบราคาพบว่าค่าประเมินค่าซ่อมเบื้องต้นอยู่ที่ 481 บาท 50 สตางค์เท่านั้น